สบายดีพี่น้อง อ้าว สมามืดแท้
พี่น้อง
พ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พ้อกันยามเที่ยง บ่ายโมงพี่น้องเอ้ย ป้า จนบ่ายโมง
ไปปะลุง
นั่งลงลูก แม่
มันฮ้อนแฮงพี่น้อง
ไป แม่มีไปซื้อหมากโม
ซื้อหมากโม
ในสวนเขาเจ้านี่ ไคแน่แต่สวนเขาเจ้าใกล้
ซื้อคาสวน
เกือบตายพี่น้อง ป้า กินข้าวกับหมากโมพี่น้องเอ้ย กับอันหมกปลาแดก ขุดมัน ขุดมันเกือบตาย ฮ้อนแฮง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยง เอาอยู่น้อยก็เอาหากะตื่น
ยังบ่ได้ป้อนข้าว
ยัง หากะพากัน
เพิ่นหายบ่อย่างนั้น เสื้อไว้นั่น อย่าเพิ่นตกอู่
ผูกลานไว้
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวกับหมากโมพี่น้องเอ้ย
โอ้ เถียงกะเถียงเขาเจ้าดอก อาศัยเถียงเขาเจ้า
ผูกเชือกไว้แทนอัน
เอา
อย่าเพิ่นตกเถียง ว่าเพิ่นตกมาเดี๋ยวเพิ่นตกเถียงเนาะ
หมากโมกะแดงคักเลย
ไปซื้อในอันบ้านน้องเขียนพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านน้องเขียน กินข้าว
หวานหวานพี่น้อง
โอ้ย เบิ่งกับสีเป็นตาสิแซ่บ
ไป
ไปใส่ลูก
ไป อย่ามาลงปอง บ่ไปอย่าลงปอง
เถียง
นั่งลง
ปลาแดกถ้วยเก่าพี่น้อง
ปลาแดกถ้วยเก่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ปลาแดกนะ
ปอง
กินข้าวกับหมากโม
อย่าไปได้ มันดิ
ยามนี้คันนั้นฮ้อน เฮากินหมากโมแล้วแซ่บ มีแฮง
หมากโมก็กรอบๆ ครับ
เราหนึ่งโตบ่ทันสุก หมากโมใจเหลืองหมด
มันยังลูก ลืมเอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงเขาเจ้า
กาบมัน
มาเลย
กาบมันจะทิ่มเด้อ เก็บบ่ไป
เราเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ย่านลมป่องหั่นน่ะ อาศัยเถียงเขาเจ้า เถียงเจ้าของน่ะบ่มีดอก
ไปหยังนี่นะ นี่กินบ่เบิดบ่
ลืมถือกระต่ากับแม่สาวมาเนาะ นะหาหมูแดงนั่นไข่ไข่ กินข้าวกับแม่มีซื้อปิ้งมื้อเช้านี่สองปิ้ง
หมูเหลืองเหรอ หมาไฟมัน หมากกมันเราขายเลยนะ
เออ เบิ่งเด้อ
นั่งอยู่ลูก
นั่งอยู่ในครัวบ่จักภาษาลาวบ่
ยายน่ะเผาสวนทั้งงัวทั้งควาย คันบ่เอามาก็จักสิเฮ็ดหยัง เลยเอามา กินข้าวอยู่โคกอยู่ป่า อาศัยเถียงเขาเจ้า พอได้มีหม่องอันนั้น มีหม่องเฮ็ดอยู่ มีหม่องกินข้าว กะซั่นสิได้กินอันแถวนั้นอยู่เด้อ
เขากลมเพื่อเขากินนม กลมเพื่อเขากินเพื่อนะ
โอ้ย ลูกก็ดิ แนวนี้ได้นี่ <laughs> มา
เขาก็เลิกคือเก่าใช่ไหม
ดื้อคือเก่า ข้างไหนจะอยู่เที่ยงเขาจะมันเย็นเนาะ
โมโม่ก็จะวันเราอะสวนนี้เอามัดใส่สวนอ้อย สวนอ้อยสบายปลูกปลาไว้
ก็เจ้าว่าบ่ได้จะให้กินเลยเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังอะไร งูสวนอ้อย เจ้าบอก
แต่ว่าเขาเอาในเขาจะเอาในมันมาบ่
เอาหมากมันมา
บอกไปแล้ว
ขาย
เขาจะไปปลูกสวนอ้อย
เรื่องของขายซับซ้อนกับบักโม่บ้านนักท่องเที่ยว
เฉพาะเขาจะจังอันเป็นหันเป็นหนีเนาะสิที่เขาจะเอากินหน่วยใหญ่นะ
เห็นบอกว่าคนเขาถ่ายลงบ่ให้กินงู งูสวนอ้อยเขาจะขายหญ้าดิ เจ้าฉีดยาขายหญ้าสวนอ้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลูกกับพะลูก นั่นสิตก ไปกินน้ำแม่ผู้ น้ำแม่ไป ถ่ายคลิปก็บ่ไปถ่ายดอกพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
กินนึกจะอาบนะ
ต่อไปพูดน่ะ หน้า พ่อใหญ่น้องแคนอ้าเขาไล่งัว งัวมา ปุ๊ งัวกินอ้าวตกเลย งัวมากินมันเขาจะเอาไปละ
บักนั่นมาเยอะ
เกิดบ่
ก็ว่าแล้ว
ตัวประตูเขาอัด
คือกันง่วงคือกันหัวเฮา
ก็ยังจ้าเนี่ยเนาะอย่างนี้หันเยื่อเขางูแล้ว
เราเผางู อ๋อจะอีกครับ บ่เห็นดอกพี่น้อง ลูกกับพ่อลูก เอายังไป <laughs> เอาเด้อ เอาเด้อ เอาไปให้แม่ เอาไปให้พ่อ เออ
มา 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 มาให้พ่อ ไม่พ่อ
ให้พ่อไป
เอาไม่พ่อ จับในมี่ จับใน
แพงจวดกันสอนงอดงอดงอดต่อ
ให้มัน ของมัน
ขุดมัน
แสงทางนี้
มันสะท้อนแล้วมันอันนั้นดิ
กินแล้วไปขุดมันบ่
โก้ย ไปขุดหลายแล้ว
มันเจ็บหน่อยอยู่นะ
เพิ่นซื้อ 40,000 หรือว่า 40,000 กีบ 40,000 น่ะจักอันนั้นน่ะ จักบาทวะ
จะไปลงเนี่ย
40,000 น่ะจักบาท
20 บาทกับ 10,000
เนาะ 12 ครับ
มันเบิ่งมาหาใหญ่เท่าไหร่
เด้อ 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 เด้อ
40 บาท 40 บาทกับ 20,000 80 บาท
80 กว่าบาท 86 บาท 80 เกือบ 90 บาท
80 บาท
เออ หลุดตกโบะลงหันเด้อ
หามหาม อิงคักเด้อ แม่ตาตกเฮือนมาทะเลนก็ยังผนักอันนี้แล้ว
เออ
อิงบ่หลุดผนักหลุด
ในเมื่อยกินข้าวกับหยังกะแซ่บ นี่เพิ่นสิแทงอียาเพิ่น นี่เขา
เพาะ เพาะ ทุกก็บ่ทุก
นุ่มเบิดอ่ะ เดี๋ยวมา
กินข้าวกับหยังกะแซ่บ เมื่อย
นั่งลง
บ่วงก็บ่ได้ถือ มีดก็บ่ได้ถือ หักเอาหรอกก็ลูกเจ้ย
เอา
เอาตักอีกเลยค่ะ
กระโตก กระโตกเขาเจ้าได้ แดดนำ กระโตก กระโตกเขาเจ้า
จบแล้วนะเพียง
เขาเจ้าบ่มีบ่วงบ่ ปกติพออยู่อยู่ได้เถียงนะเนาะ ว่าพื้นพออยู่อยู่ได้เนาะ เถียงก็ดี คนอยู่อ้อมข้างอ้อมแอว มันก็พออยู่อยู่
สมเถียงเขาเจ้ามีแต่ผู้ใหญ่ เถียงบ่แม่นเถียง
เถียงเป็นโป่งเป็นเป่ง เถียงผู้ใหญ่
เถียงผู้ใหญ่เขานี่ มันบ่มี มันมีแต่ป่องเนี่ย
โอ้ย
เออ อาจจะบ่น้อยได้จะไปลมป่องหั่นเด้อ
ขุดมันก็อยู่พู้นแหละ อยู่กระสอบ อาหารรถออก เถียงเขาเจ้า
เก็บไปเฮ็ดหยังเนาะ
อันนั้นเฮือนครัวเขาเจ้า เฮือนครัวเขาเจ้า หม่องอยู่หม่องนอนเขาเจ้า
ที่เป็นเงินเป็นคำ มันก็บ่ถึง
เถียงเขาได้สำนี่ก็พอแล้ว
อยู่หน้าน่ะ เฮาบ่ได้ครึ่งซ้ำดอก
มีไม้มีตอก
โอเค พี่น้อง เฮาก็สิขอไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ อยู่ดีมีแฮงว่าทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี